อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เข้าสู่คาบวิชาคณิตศาสตร์กับครูมัดนะคะ เข้าสู่บทเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 จำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการนับจำนวนทีละ1 ทีละ2 ทีละ5 และทีละ10 กันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนคุณครูขอตัรบียะห์กับนักเรียนก่อนนะคะ วันนี้ตัรบียะห์ในเรื่องของการอ่านอัลกุรอาน ดังหะดีษต่อไปนี้นะคะ กล่าวว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงยกคนกลุ่มหนึ่งด้วยคัมภีร์เล่มนี้ และทรงให้คนอีกกลุ่มหนึ่งตกต่ำก็ด้วยคัมภีร์เล่มนี้เช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนทุกครั้ง เราจะต้องทำการอ่านดุอาก่อนเรียนก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ ว้าว กระเป๋าใบนี้มีอะไรอยู่ข้างในนะ ให้นักเรียนลองทายกันดูนะคะ มันคือเงินเหรียญนี่เอง แต่เงินเหรียญกองนี้มีอยู่เท่าไหร่นะ ให้นักเรียนลองทายกันดูนะคะ นักเรียนอยากทราบหรือยังคะ ว่ากองเหรียญกองนี้มีอยู่เท่าไหร่ ถ้าอยากทราบแล้ว เดี๋ยวเราไปนับพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เสียงสุดท้ายของคุณครูคือ 20 แสดงว่าเหรียญของครูมีทั้งหมด 20 เหรียญนี่เอง ซึ่งแบบนี้เราเรียกว่าการนับทีละ1นั่นเองค่ะ ต่อไปนอกจากนับทีละ1แล้วเรายังสามารถนับทีละเท่าไหร่ได้อีกบ้างคะ ว้าว ในกระเป๋าใบนี้มีอะไรอยู่นะ ดินสอสีนี่เอง แต่ดินสอสีมีทั้งหมดกี่แท่งนะ ทุกคนมาช่วยคุณครูนับกันดีกว่าค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เสียงสุดท้ายของคุณครูคือ 15 แสดงว่าดินสอสีของคุณครูมีทั้งหมด 15 แท่งนั่นเองค่ะ นอกจากนับทีละ1แล้ว เรายังสามารถนับทีละเท่าไหร่ได้อีกบ้างคะ เราลองไปนับกันเลยค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 เอ เหลือ1แท่งแบบนี้จะนับยังไงนะ ก็คือให้นักเรียนนับต่อไปได้เลยนะคะ จาก 14 เพิ่มมาอีก1ก็กลายเป็น 15 นั่นเองค่ะ ซึ่งแบบนี้เราเรียกว่าการนับทีละ2นะคะ นับทีละ1ไปแล้ว นับทีละ2ไปแล้ว เรายังสามารถนับสิ่งของต่างๆได้ทีละเท่าไหร่ได้อีกบ้างคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว้าว เค้กสตรอเบอรี่น่ากินจังเลยค่ะ เค้กสตรอเบอรี่ในจานนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ เดี๋ยวเรามานับกันเลยนะคะ 1 2 3 4 และ 5 เค้กสตรอเบอรี่ในจานนี้มีทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ เรามานับเค้กสตรอเบอรี่ในจานนี้ทีละ 5 กันเลยนะคะ 5 10 15 20 25 30 เค้กสตรอเบอรี่มีทั้งหมด 30 ชิ้นโดยการนับทีละ 5 นั่นเองค่ะ นับทีละ1ไปแล้ว ทีละ2ไปแล้ว ทีละ5ก็ไปแล้ว เอ๊ยังสามารถนับทีละเท่าไหร่ได้อีกบ้างคะ การนับทีละ10นั่นเอง ไปลองนับกันดูนะคะ 10 20 และ 30 เค้กสตรอเบอรี่ของเรามีทั้งหมด 3 กอง กองละ 10 รวมกันเป็น 30 แบบนี้เราเรียกว่าการนับทีละ 10 นั่นเองค่ะ วันนี้เราได้รู้เกี่ยวกับการนับทีละ 1 ทีละ 2 ทีละ 5 และทีละ 10 กันไปแล้วใช่ไหมคะ สำหรับคาบนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำค่ะ ให้นักเรียนวาดภาพต่อไปนี้ตามจำนวนที่ครูกำหนดให้ แล้วนับจำนวนทีละ5ให้ถูกต้องค่ะ โดยวาดภาพต่อไปนี้ และนับทีละ5โดยใส่เครื่องหมายเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ พร้อมทั้งตอบคำถามให้ถูกต้อง สำหรับคาบนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์